สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ค่ะ โครงการหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยวหนองคาย The City of Tourism 3 ล้อเรืองแสงเฟส 4กิจกรรม 3 ล้อวันวาเลนไทน์ 3 ล้อสมรสสิริมงคล สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายค่ะ ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้โครงการหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยวหนองคาย The City of Tourism 3 ล้อเรืองแสงเฟส 4กิจกรรม 3 ล้อวันวาเลนไทน์ 3 ล้อสมรสสิริมงคล มีคู่รักชายหญิงและคู่รัก LGBTQ ค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 3 คู่ และคู่รักกิตติมศักดิ์อีก 3 คู่ค่ะ นั่งรถ 3 ล้อจากลานหน้าอนุสาวรีย์ปราบฮ่อไปตามถนนประจักษ์ศิลปาคม จนถึงวัดโพชัย พระอารามหลวง สักการะหลวงพ่อพระไสยและเจิมหน้าผากคู่รักเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
จากนั้นนะครับได้นั่งสำล้อต่อไปที่พระธาตุล่าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำจำลอง มีพิธีคล้องพวงมาลัยให้กับคู่รัก ก่อนจะนั่งสามล้อต่อมายังลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณพญานาคคู่ หน้าวัดลำดวน จนมาสิ้นสุดที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายหลังเดิม สำหรับกิจกรรมสามล้อวาเลนไทน์สามล้อสมรสสิริมงคล ที่จัดให้มีขึ้นในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการ กิจกรรมด้านการท่องเที่ยว ตามประเด็นการพัฒนาจังหวัดหนองคาย เป็นอีกช่องทางในการตอบสนองนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล อีกทั้งยังเป็นการยอมรับความเสมอภาคและความหลากหลายทางเพศอีกด้วยครับ
ค่ะ